สวัสดีครับพบกันเลยนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มานะครับ test เครื่องก่อนส่งนะครับเป็น DTF DFT นะครับ i สาม สอง แบบ สอง หัวพิมพ์นะครับ ส่งที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่คลองเตยแถวคลองเตยนะครับ ก็เป็นเครื่อง ที่ หัวพิมพ์จะมีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับ เป็นหัวพิมพ์ที่สูงสุดสำหรับเครื่อง DTF แล้วนะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องโรยแบบ ประหยัดพื้นที่นั่นเองนะครับ แต่ว่าเครื่อง ยังใช้เป็นตัวเดิมนะครับสำหรับตัว DTF i สามสองเนี่ยเรามี สอง แบบนะครับ ก็คือทรงเครื่องแบบนี้นะครับ กับแบบเล็กที่เป็นตัวสีดำเหมือนตัว สามสิบสาม เซนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ดูนะครับ ก็คือ ลูกค้าชอบทรงไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ บอร์ดและตัวพิมพ์เหมือนกัน แต่ว่ารูปทรงเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะประหยัดพื้นที่ไปอีกนะครับ ตัวนี้ โครงสร้างจะใหญ่มากนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ มีขวดหมึกทิ้งให้นะครับ ด้านหน้ามีตัวปรับฮีตเตอร์นะครับ ปรับพัดลมดูดนะครับ อ่า มันจะมีฮีตเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ กับด้านหลังนะครับสองสองตัวนะครับ แล้วก็มี เมนูต่างๆนะครับ ที่ให้ใช้งานนะครับ หน้าเครื่องครบเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ก็ สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มฉุกเฉินนะครับ ตัว ฝา ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีตัว ตัดอัตโนมัติด้วยนะครับ ถ้าชนวัสดุเครื่องก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับอาจจะนี่มีเซ็นเซอร์นะครับ เนี่ยอันนี้เราลองปริ้นนะครับ ลองตั้งหัวพิมพ์นะครับ ตั้งหัวขาวกับสีนะครับ ให้ เสมอกันนะครับ แล้วก็ลอง test พิมพ์ยาวๆนั่นเองนะครับนะ อันนี้อาจจะหลุดหน่อยหนึ่งนะครับเนื่องจากใส่กล่องมาร้อนนะครับ อ่าคราวนี้มาดูตัว โรยกาวบ้างนะครับ ก็ใช้งานนะครับ ก็เปิด ตรงนี้นะครับ เปิดเหมือนเหมือนเลย เหมือนตัว หกสิบ เซนเลยนะครับ ก็คือเปิดความร้อนนะครับ เปิดตัว ตีกาวนะครับ เครื่องโรยนะครับ แยกการทำงานอย่างอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปิด ตัว option ไหนก็ได้นะครับ หรือปิดไว้ก็ได้เช่นกันนะครับอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว ควบคุมอีกตัวหนึ่งนะครับ ความร้อนนะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวเก็บในส่วนของตัว อะไรต่างๆนะครับ มีพัดลมนะครับ ระบายความร้อนแล้วก็ตัวมีตัว กาวนะครับ กาวที่ ล้นจากตัวฟิล์มมาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ใหม่นั่นเองนะครับรีไซเคิลใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพัดลมเป่าบอร์ดนั่นเองนะครับ ก็จะมีเหล็กกันมาให้นะ แต่ตัวนี้จะไม่ค่อยโดนความชื้นอยู่แล้ว เพราะว่าตัวอบจะวางเป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นตัวพัดลมนะครับ พัดลมด้านหน้าช่วยเป่านะครับ ฟิล์มให้เย็นก่อนม้วนเก็บนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นโลเก็บนะครับทำงานควบคู่กับตัว เซ็นเซอร์ด้านในนี้นะครับ อ่าด้านนี้จะเป็นตัวนะครับปล่องตัวโรยกาวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องโรยจะเปิดข้างนะครับอ่าโจมาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ อ่าปลดล็อกนะครับสองตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยจะมีตัววัดอุณหภูมิอยู่นะครับเป็นตัวอบแนว แนวตั้งนั่นเองนะครับสำหรับแบบประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็เอียวไปข้างหน้าหน่อยนึงนะครับแล้วก็ปลดปลดแล้วก็ล็อกนะครับเอียวไปข้างหน้าหน่อยนึงแล้วก็ปลดล็อกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกเหมือนกัน ใช่ปะโจอ่าตัวเปิดตัวนี้เปิด เปิดตัวจะมีหลอดตรงนี้อีกตัวนึงนะครับหลอดจะมีหลายอันนะครับสองสองชุดด้วยกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่กาวนั่นเองนะครับด้านล่าง ไอ้ช่องตีกาวข้างล่างจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับเมื่อฟิล์มไปโดนเซ็นเซอร์นะครับโลหน้าก็จะหมุนเห็นไหมครับหมุนหมุนเก็บไปเลยอัตโนมัตินะครับด้านนี้จะใส่กาวนะครับ ถือว่ามาครบเลยนะครับก็จากเครื่องที่แล้วมาถึงเครื่องนี้นะครับก็ยัง ใช้ระบบเดิมอยู่นะครับแสดงว่าของเดิมเนี่ยเสถียรอยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่อง DTF DFT นะครับหัว ไอ สามพันสอง นะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบความนิ่งในการทำงานนะครับไม่ค่อยจุกจิกนะครับหัว ไอ สามพันสอง จะ ดีกว่าหัว ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับแต่ในทางตรงข้ามหัว ไอ สามพันสอง ก็แพงกว่า ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานนะครับแต่ถ้างานโหดๆหนักๆปริ้นทั้งวันนะครับก็แนะนำเป็น ไอ สามพันสอง จะนิ่งกว่านะครับแต่ว่าถ้าเรางบเรามีน้อยนะครับ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับอาจจะปริ้นช้ากว่าเสียง่ายกว่าแต่ว่าราคาหัวก็ถูกกว่าเยอะนะครับหนึ่งในสี่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด หรือ ไอ สามพันสอง ก็ใช้งานได้ทั้งสองเครื่องนะครับอยู่ที่งบประมาณในการลงทุนของเรานะครับแต่ถ้างานหนักก็แนะนำ ไอ สามพันสอง ถ้างานไม่เยอะมากนะครับหรือเยอะแต่ว่าไม่ไม่โอเวอร์เกินไปนะครับที่เราจะแนะนำ อีกทีหนึ่งถ้าลูกค้าแจ้งกำลังในการผลิตมานะครับเราจะบอกว่าเหมาะกับเครื่องตัวไหนมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวสี่หัวกับห้าหัวพิมพ์อีกนะครับสำหรับตัว DTF DFT นั่นเองนะครับนะ นะครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ลูกค้าให้ส่งวันอาทิตย์นะครับเราก็ไปส่งให้พรุ่งนี้นะครับที่คลองเตยนั่นเองนะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องแบบไหนมีที่วางจำกัดอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถแจ้งเราได้นะครับเครื่องแบบรวมตัวเครื่องโรยกับเครื่องลงมาในชุดเดียวกันก็มีนะครับแต่ว่า ทางร้านจะชอบขายแบบตัวแยกนะครับเวลาจะ maintenance มันอะไรจะแยกอะไรอย่างนี้ครับจะง่ายหน่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเครื่องนะครับก็มีตัวล็อกขามานะครับการตั้งเนี่ยเราตั้งแค่ให้ ให้ ให้ฟิล์มเข้าไปได้นะครับ เหลือท้ายฝานิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องพอดีเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยโรยกาวเนี่ยเขาทำมากว้างกว่าตัวฟิล์มอยู่แล้วนะครับอาโจมาดู อ่านะครับ จะเห็นว่าพื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับทั้งสองแถบ เพราะฉะนั้นในการวางไม่ต้องกลัวว่าเราจะวางไม่ตรงกลางหรือใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเครื่องรุ่นไหนก็วางได้ นะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เปิดตัวตีกาวนะครับ ก็นะครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องก็ add ไลน์ แอท ฟิกอิง นะครับ สอบถามกันมาได้นะครับ แจ้งสิ่งใกล้กำลังในการผลิตมาในแต่ละวันนะครับ เราก็จะแนะนำเครื่องให้เหมาะสมกับงานได้นะครับ สวัสดีครับ